เออยังสิไปอยู่กัน
เออแม่เดินทางมานำกันบ่คะนี่เดินมานำกัน
มานำกันน่ะมาฮอดบางยานนี่
เดียวกัน
โอ
ละ
บ้านเดียวกันมาหอด
บ้านเดียวกันนั่นแหละ
้ เออเออเออ
บ้านเดียวกัน
พี่เด้อเขามานั่งพี่เด้อโฮมโฮมพี่ก็ได้เด้อค่ะเด้อเขามานั่ง
ใคร
ออกโทรศัพท์เราได้ออก
แม่คันเอาเขาท่อหัดก็ได้ออกท่อหัดเลยได้เนี่ย
บอก
แม่นพลคนเขาจะจูน YouTube เขาท่อท่อหัดใหญ่แม่นบ่พอก็อยู่ใน
มี มีคดีมีคดีจะมาได้
นี่ก็ดีจะมาได้อเขาจะเห็นดิ
ลูกได้เลยตอนนั้น เอออ้าแล้วนอนหน่อยเดียวหนึงแล้วอันนั้นได้แล้วแล้วยางได้แล้ว
อ๋อใช่ใช่ใช่ เอาเอา ฮะเออเพิ่นว่าเป็นยาอิหยังนอปู่เพิ่นว่าเนาะเป็นยาอิหยังก็ล่ะอืมลูกก็ลืมอีกแล้วภาษาโบราณนั่นน่ะเดี๋ยวเด้อแม่เด้อโทษเด้อ
เนาะ
เพิ่นก็เอิ้นแต่โบราณแหละแต่เอิ้นซ่อนเพิ่นก็ยังเอิ้นไม้ไผ่เรือ
เป็นยาอิหยังก็เนาะ
ยามาโหสด
เออเออแม่นแม่นเพิ่นว่าเป็นยามโหสถว่าซั่นว่าปู่เพิ่นว่าน่ะ ปู่เพิ่นว่าความเพิ่น
แม่นตัวเป่าแล้วก็มีแห้งเบาไปเลยเนาะ
เออเพราะว่าเพิ่นบ่ได้กินหลายไม่กินน้อยๆนั่นก็เศร้าเนาะค่ะอืมมาแต่ไสเนาะค่ะ คุณแม่คะ
มาจากกันทางศรีวิไลผุนจ้า
โอ
ตำบ้ลชุมบุพรอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬจ้า
ค่ะ ค่ะ โอ้จังไดก็ให้ช่วงให้เศร้าเด้อคุณแม่เด้อเดินทางปลอดภัย
เออ
ค่ะค่ะเอาเอาลูกก็ยังซี่ล่ะแม่ ลูกก็ลงไปลูกเห็นเพิ่นมากไหนลูกก็เอาตามนั้นเลยดิค่ะ
ตอนลงมาหันย่างก็บ่ได้หมู่เพิ่นได้มาโจมที่หาคนจ้าบัดนี้ได้โจมไปนั่นนั่งอัน
ค่ะ เออ
ถาดเสื้อจ้า
เอ
ว่าให้กลับบัดนี้ก็ลุกขึ้นแล้วก็ย่างจ้องอันนี้ย่างมาเลยจ้าเพิ่นว่าให้สันละเด้ยาเพิ่นวาจั่งซี่ถามเพิ่นน่ะ
อย่างเลย โอ้ยให้เศร้าเด้อพี่ โอ้ โอ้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 
ได้อยู่ดอก ลูกแม่น้ำกันก็ให้เศร้าได้อนี่เจ็บเบิดนี่นี่
เออเอาเอาเอาค่ะ ให้ช่วงให้เศร้าแม่ค่ะ เดินทางปลอดภัยเด้อค่ะ ค่ะค่ะ
ทับบุญสู้เด้อ
ค่ะค่ะค่ะ
ใกล้ๆนึงดอก
ค่ะค่ะขั้นนั้นก็มาใหม่ได้เนาะแม่เนาะให้เศร้าเด้อพี่เด้อได้เตะฟุตบอลได้เด้อจังไดก็ได้ ค่ะค่ะเอาเอา
เมื่อแล้วบัดนี้
ค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะแม่ค่ะ
จ้า
แหมผ้าโชคก็มาแต่อำเภอเพ็ญ
บ่ บ่
อ่ะ
บ้านซ่าหาบ้านลือเพิ่นว่าดีก็ดีน้ำเพิ่น
ค่ะ อันนี้พรพระรวย สูพระรวยแม่
จ้า เออได้ยินแต่ได้ยินแต่ในโทรศัพท์บ้านนี้เห็นตัวจริงแล้วบ้าน
ค่ะ เห็นตัวจริงแล้วว่าแม่
เห็นตัวจริงแล้วมื้อนี้
แม่ บอกเขาเจ้าว่าผู้ใจจอยว่าซั่นเด้อ
จ้า
แม่ เออ กินแต่ข้าววัดนอนแต่ศาลาวัดไรก็กินแต่รับเศษผ้านะมันก็เลยจอย
เออ ได้ยินแต่เสียงแวะแวะแม่ว่าว่ากูสิบ่เห็นจักเทื่อบ่มามื้อนี้ก็เห็นอีหลี
เออ
เออ
ค่ะค่ะเอา
ค่ะ
มันผู้งามพอเลยบ่ใครอยากออกโทรทัศน์
บ่
ค่ะ
ก็พ่อเขาวัดเขาว่าได้อยู่ดอก
ค่ะ ค่ะ ค่ะเอาค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดินทางปลอดภัยขอให้หายด้วยคุณยายเด้อ
จ้าจ้าจ้าขอบคุณเด้อ
ค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะแม่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จ้า
ครับแต่ผมก็หัน
กลับขึ้นไปที่แยกไฟแดง
หานอยู่วะ
ยากัน
โอ
บัดนี้สิขาสิ
้
อารักษา
เมื่อสิ
รักษา
กัน
เมื่อทางไหนลุงสิบอก
คือกันนั่นล่ะจ้า
โอ้อันปวดขาบ่ค่ะ
ทางเมื่อ
ข้าวปวดขา
จ้าปวดขา
โซเฟอร์อยู่ไส
อืม
เวลาเขา
ค่ะ
โซบอกโซเฟอร์เส้นเมื่อเส้นเฝ้าไร่นี่ตรงไปโซ่พิสัยออกพ้นพิสัยบ้านเฮาคู่กระแตเลย
เดี๋ยว
เขาบ้านหวย
ค่ะ
มันไก่มันไก่คือรัด
น้ำเย็น
บ่
อยู่ดีว่าได้
บ่เอา
ไปไสลัดไปไส
รัดออกควรจะเลื่อนออกไปใส่
เอาอืม
น้องคนนอนทั้งรถตอนแรกได้ส้มมาเด้
เออ
นะมันก็ค่อย
นั่นแหละนั่นแหละเนาะ
ยางรับได้แล้วเดี๋ยว
พอมันเลิกตื้อ
อืมอืม
อืม
อืมอืม อันนี้เป็นหยังก็ค่ะนี่นี่ค่ะ
โอ
บอกคะแนน้แตง
ยเป็นเบาหวานจ้า
โอ้เบาหวานอ๋ออ๋อเดี๋ยวเคสนี่เคสนี่ตามตามสิตามเคสนี่ให้ฟังเด้อเบาหวานนะพี่น้องเบาหวาน
จ้า เป็นเบาหวาน จ้า
อืม
เป็นเบาหวานจ้า
เออ
ค่ะ
อันนี้หันย่างย่างไปกัน
เป็นเบาหวานแล้วก็
น้องกระเป็ดออกย่างไปน้องกระเป็ดออกว่า
โอ
จ้า
สิบ่ได้ว่า
้
กินหัก
สิบ่ดีบ่ได้ว่าว่าสิได้ตัดแข้งตัดขาพุ่นแหละ
ไม่หักยาเพิ่นก็ดีแหละเนาะ
อ๋อมาสัญญาณเอ่อน้องหนูดีจะเทือแล้วค่ะ
อ่า
มาเธอแรก
อ่ะก็มา
โอ
จ้า
อ๋
้
จ้า มาเธอแรกได้ยินข่าวเพิ่นเว่าแล้วก็พากันมามาอันมานำรถเพิ่นนั่นแหละเพิ่นพา
อค่ะ ค่ะ
โอ้
มากับมานำเพิ่นมาเธอแรก
อืม
เจ็บขาเจ็บแข้งไขมันหายซะแล้ว
อ่า
เออ ให้มันหายแล้วมันเศร้า
อืม
เจ็บหัวจ้า
สาธุ
เออ นอนก็อย่าโอ้ยยังก็นอนก็อย่ามันเป็ดออกเป็ดออกเด้อมันบอกเออให้มันแห้งเด้อ
ดีแล้วเดี๋ยวนี้หาแห้งแล้วนะเดี๋ยวนะแห้งแล้ว
อ่า อืม
ตะเก้าพี่นะตะเก้าฮะพี่แม่นหมด
เจ็บไปฮะ เจ็บไปใส่
เออ
เลย
ทุ่งเห็น
ค่ะ
อ
สมบูรณ์พูนชุกมีแต่เบาหวานหั่น
ืม
อืมแต่เบา
ล่ะ
เออเออ
หวาน
หวานก็เจ็บไปน้ำโตกระตุนน้ำเส้นน้ำเอ็นน้ำข้อนี่ยัยน
ตะเก้าฮะแม่นหมดเลยเราดำๆนี่ฮะอ้อมหมดเลยป่วยหมดเลย
ค่ะ
ะนอนก็ปวดตุ่มตุ่มได้ยินเพื่อนซาเพื่อนลือก็
อืม
ได้ยินเพิ่นซ่าเพิ่นลือแล้วนำมาอยู่ไกลซำใดก็นำมา
มาแล้วจังดีเนาะ
อันนี้ซื้อเหล้า
คำอยากดีอยาก
อืม
ออกในหันได้เพจโทรศัพท์หันเนาะ
เศร้า
มาแล้วก็
อืม
อันเดอันผู้เพิ่นติดตามมัน FC หันอยู่คู่มือนะ
สงสารสมบูรณ์ค่ะเมตตา
ค่ะ
ติดตามคู่มือแล้วเพิ่นก็มาเล่าสู่ฟังแหละแล้วก็พากันมาแหละ
อ่า
ขอสัมผัสคุณพ่อเพิ่นก่อนนะ
ไปแม่สองสองคุณพ่อเพิ่นเว้าดีดีเด้สองพ่อ
อันเดหัน
ได้ผัดใช้ค่ะ
เพิ่นมารอบเทื่อแล้วหัน
สองเท่านี้ร้ายมันน่ะ
เพิ่นให้กินก้อนนะไปสัมภาษณ์
นี่เด้นี่เอ้ยข่อยนี่มานี่เพิ่นก็เป็นเบาหวานตาเพิ่นบ่ค่อยเห็นหุ่งนี่เพิ่นก็มานำเพิ่น
เออ อันนี้ก็เบาหวานอันได้ได้
เบาหวานขึ้นตา
ขานี่ก็ย้อนเบาหวานบ่พี่
จ้า
เออ
ไปแล้วละบ่แนมเพิ่นลางๆอยู่บ่เราบ่เห็นหุ่งเอ้ยข่อยน่ะ
เออ เริ่มแกล้งออกไปตา เป็นยังไงตา
ไปอยู่บ่เพิ่นเพิ่งกินเพิ่งมา
โอ้ โอ้เออเออแล้วนั่งนั่งเศร้าจักหน่อยก็นั่งเศร้ารับตาแน่มื่นตาแน่ไปหามันแจ้งออก
อืมเพิ่นก็ถึกตัดขาคือกันนะเพิ่นใส่ขาปลอมอยู่นะ
อืม
โอ
เออ้
พี่สาวอะไรนี่นะ
เออ เออ
แต่ว่าเพิ่นเบาหวานขึ้นตาบ่ค่อยเห็นหุ่งแล้วได้ยิน อันในท้องช่อง FC นั่นล่ะเพิ่นละเว้าสู่เดียวพังพ่อใหญ่เพิ่นมาหัวแรกน่ะ
เออ
เพิ่นมาแล้วเมื่อเมื่อแล้วไปสัมภาษณ์เพิ่นว่าเพิ่นดีเพิ่นเห็น
เออ
ดีอันซักไม่กระทัก ไม่กระเท่าตาเมื่อก็บ่ได้ซักว่าท่านตาบ่เห็นหุ่งเมื่อก็เห็นใบสิบใบเศร้าใบห้าสิบเพิ่นก็เห็น
เออ เออ เอออยู่
ก็เลยถามเพิ่นก็เลยพากันพากันมา
โอ้อยู่บ้านเดียวกันกับ
บ้านเดียวกัน
โอ้บ้านเดียวกันเพิ่นมารักษาแล้ว
มารักษาแล้ว
เพิ่นเศร้าเออ
เพิ่นเศร้า
เออก็เลยได้
ว่าใครหลายล่ะไป
เพิ่นมาเว้าให้
เออ
เออเพิ่นเว้าใส่ทางแล้วพากันมา
ฟังแต่ข่อยว่าถามเพิ่น
เออ
ติดตามมาทันทางทางมานี่ก็ลงไปทางอื่น เพื่อที่มาฮอดเพื่อถามมาสุดทาง
อ่า
ก็จะดีอยากเศร้า
อ่า เนาะอยากดีอยากเศร้าเนาะโรคภัยผู้ใดก็บ่อยากเป็นเนาะเออผู้ใด
อืมอยากดีอยากเศร้านี่ละโรคภัย
โย
อ่า
เจ็บปวดมันละทรมาน
อืม
อีเศร้าคือเพิ่นซ่าเพิ่นลือก็โอ้ยแต่สิมี
อืม
โอสาธุ
แฮง
แม่ใหญ่เล่าเด้
ยกมือทุ่มหัวพุ่นละให้ดีให้เศร้าเถอะเทวดาเอ้ย
อืมอืม อืมอืม
โรคเบาหวานก็ให้ลงให้ลงเลยได้สิได้ฉีดยงฉีดยาได้เถอะ
อืม
เออ
อันนี้เพิ่นเพิ่นได้กิน
อืม
เด้
แล้วบ่นะ
อ
เพิ่นลุกบ่ได้ไปบ่เป็นบ่ค่อยเป็นหยังนะ
กำลังมา
เอาอีกคนหนึ่งดิหลานเพิ่นไปใส่
ใช้ที่ไหนอะนะ
อืมอ่า
ก็ใช่
อืม
เพิ่นให้ติดตามตลอด
อันนั้นแหละติดตามเขียวๆนั่นน้องเคยอัน
อืม
อืมก็เบิ่งเลยตะข่อยก็มาเบิ่งนำกัน
ฮะ
เบิดมือเบิดเว้นตะข่อยก็เบิ่งได้
ก็ข่อยก็อยากมาปัวแหละถ้าข่อยก็อยากมาปัวแหละได้ยินเพิ่นเว้าสู่ฟังก็ได้
อืม
อ้าว
อืมดีเฮ้ยเนาะ
อืมแล้วอีกอย่างหนึ่งกับผู้บ้านเจ้าของก็มาแล้วเนาะบ้านเดียวเนาะเขาเจ้าห้องบ้านเดียวเนาะ
อ่ามาแล้ว บ้านเดียวกัน
เออบ้านเดียวกัน
จ้ะ
เออ
เดี๋ยวมาผัดเว้าอันเป็นแบบนั้นแบบนี้ก็ได้ยินก็คือว่าเพิ่นไข้เพิ่นดีอยู่ไปได้ไกลบ่ได้ก็ไปได้ว่ะ
แต่ข่อยเอิ้นนั่นนั่นบ้านบ้านเดียว มาเนาะเฮ้ยชวนเดียวมาแต่
เออจากดี
เออ
ข่อยก็ได้
อยากเศร้านี่เลยเฮ็ดอะไรซะ
อืมอืม
ดีเฮ้ยได้เจ็บได้ปวดนี่
อืม
ปวดขาปวดแข้งปวดทั้งนั้นเนาะ
อืม
เออพ่อนั้นเพิ่นบ่มานั่งซาดเนาะ
ปวดเจ็บเก่านะมัน
อืม
นั่งที่ดี
อืมแล้วคือบ่มานั่งนำแท้เฮา
อืม
ยายคือบ่นางพี่ยายเจ้าผัด
อืมมันก็นั่งกัน
ยายคือบ่นางสาด
เออเรียบเรียบร้อย
ยาย
ยาย
ยายมานั่งสาย
ยายคือบ่มานางสาดเจ้าพี่น่ะที่บ้านเจ้าน่ะ
มาคุยมาเอ็นหาได้หมู่ได้พวกหลายบ้านหิมะ
เป็นลูกสาวบ่ สาวบ่
ค่ะอ่า
ร้านบ่น่ะ
อืมแม่นไวแท้น้อ
เป็นไส้น่ะ
อืม
เอื้อยบ่
อัน
เขาจะพี่เจ้าหน้าตาคือกันเนาะ
อืม
ยาอะไรบางยานี่ยานี่ยาเลยนี่
กินเลย
แล้วครับขึ้นแล้วเมื่อกี้นี่ มาน้ำเพิ่นนี่นะเพิ่นเพิ่นมาเทื่อหนึ่งสองเทื่อเทื่อสองเพราะว่ามันไข้มาน้ำเพิ่นนี่แหละ
เออ
เอามันก็
ปวดน้ำแข็งน้ำขานี่แหละปวดกระดูกกระเดี่ยว
เป็นโรคยอดฮิตเพาะปวดแข้งปวดขา
ค่ะอันนี่แฟนคลับเนาะค่ะ เพิ่นแสดงว่าเพิ่นเบิ่งคลิปดีเด้อนี่พี่น้องค่ะหนึ่งค่ะ ค่ะ เตรียมดอกไม้ ดอกไม้ขาว เทียนขาวแล้วก็มีน้ำดำน้ำเปล่าเนาะค่ะ เพิ่นเอามาฝากสินชัยเนาะค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ค่ะผู้ใดอยากมีหมากมีผู้มาฝากปู่ศรีสุโธก็มาได้เด้อค่ะ พี่น้องเอามาได้เด้อหมากผู้เนาะค่ะ มาฝากปู่ศรีโทศรีสุโธก็มาได้ค่ะ อันนี้สำหรับสินไส้เพิ่นสิมักน้ำดำค่ะ FC ก็ซื้อน้ำดำมาน้ำเปล่าเทียนมาแต่งขันหาดอก ดอกไม้นี่เก็บมาเองนะพี่น้องเด้ออยู่นี่ดับเบิดแล้วอยู่นี่บ่มีฮอดดอกค่ะ พี่น้องค่ะสิบก็ต้นเศร้าก็ต้นดอกเสียเบิดแล้วพี่น้องบ่มีดอกให้เก็บมานำเด้อดอกพุดเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ
อ๋อ ครบแล้วเนาะห้าอันแล้วเนาะสามสี่ห้าโอเค
อันนี้แต่งเครื่องกิน
อันนี้สวดถอดนี่
เครื่องหา
เออ เครื่อง
เครื่องเจ็ดเครื่องห้านั่นเครื่อง
มันเหนียวไว้เหนียวกันมาลูก
เครื่องห้าทำยา จานนั่นน่ะ
อืม
คือตั้งชื่อลูกน่ะ
อืม จานมีจานตั้งชื่อลูก
แม่น
จัดกลางเครื่องห้าเครื่องเก็ด
เพิ่นฮ้องว่าค่ายปิดหูปิดตา
อืม ค่ะปู่
มีเครื่องเจ็ดเพื่อสวดถอด
อืม
ถอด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 
อืม ค่ะ โอ้ สาธุค่ะปู่อันใดบ่เคยเห็นก็สิได้เห็นบัดนี้ค่ะสาธุ
เห็นเห็น ไป เอาเข้าไป
ค่ะ ค่ะเสียค่ะนี่เด้อพี่น้องค่ะสำหรับตัวดีตัวเด็ดเนาะคะถ้าชอบก็จัดถ้าคัดก็ผ่านเนาะคะทางช่อง เห็นมีแนวทางก็เอาฝากเอาตอนเนาะคะคุ้มคอเอาค่ะ พี่น้องคุ้มคอเอาบัดนี้แอดสิขึ้นบ้านเลขที่ให้เด้อบัดนี้ เบิ่งคักๆเด้อพี่น้อง อันนี้เด้อค่ะ โอ้ตอนนี้สิได้แก่เยอะค่ะ ตอนนี้เพิ่นมีหกสิบสี่องค์แล้วเด้อพี่น้องหกศูนย์นี่ของเก่าหกสิบสี่เด้อพี่น้องตอนนี้มีหกสิบสี่องค์ค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ